อ่าวันนี้เดี๋ยวเรามา vlog นะครับ ด้วยกล้อง Note ยี่สิบ Ultra ครับ วันนี้เปิดเป็นโหมดอ่า Super Steady ครับ โหมดการสั่นของเขานะครับ แล้วก็เลือกความละเอียดวิดีโอเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ หกสิบ เฟรมนะครับ อ่ะสมมุติว่าเราจะมาถ่ายแบบ vlog นะครับ แบบนี้ปึ๊บ อันนี้เป็นร้านชื่อว่าร้านอ่าสายน้ำคาเฟ่ครับ อยู่ที่ อ่าตลาด เอ้ยเขาไม่เรียกว่าเอ่อเกาะเกร็ดครับเกาะเกร็ด ร้านแถวแถวเกาะเกร็ดครับ เขาก็จะแต่งร้านแบบสีขาวๆแบบนี้ครับ นี่ดูด้านบนปึ๊บ สวยงามนะครับอ่า อาหารมาแล้ว อ่ะ เมนูแรกคืออะไรครับ อันนี้เราถ่ายแบบ vlog ปกติครับ ถ่ายแบบ
เมนูแรกเหรอคะ
อารมณ์แบบแฟนพาแฟนมาเที่ยวอันนี้ครับ ชื่อร้าน
น้ำแตงโมปั่นค่ะ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าอ่ะมันซูมเองนะครับ นี่ ชัดไม่ชัดโฟกัสดูเองครับ ผมแค่ถือเฉยๆครับ ถือถ่าย อาชิมเลยครับ ถ่ายเป็นแนวยาวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะหลังๆผมจะโพสต์เป็นแนวตั้งหมดเลยครับ แต่ว่าลองแนวยาวบ้าง เป็นไงครับ
ชื่นใจจ้ะ
ชื่นใจ อันนี้โหมด เอ่อ เปิดโหมดการสั่นด้วยนะ นี่ครับ ก็คือร้านมันจะอยู่ด้านข้างครับ เดินเข้ามาสีขาวๆครับ ซ้ายมือครับ เป็นไง
อืม ชื่นใจ
อ่าอ่าอ่า
เย็นๆ
อันนี้คือมันเลือกได้สองเลนครับ เลน wide ปกติกับ ultra wide ครับ มันก็จะซูมแบบนี้ แต่ผมว่ามันแตกๆครับ เนี่ยครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวรออาหารอีก มาอีกครับ เดี๋ยวรออาหารมัน pause ได้ครับ แต่ว่าข้อดีของมันนะครับ มันสามารถกด pause ได้ครับ แล้วก็พลิกมากล้องหน้าแบบนี้ได้ครับ เออ ผมว่าเจ๋งตรงนี้ครับ ไม่ต้องกดหยุดนะครับ ก็คืออัดได้ต่อเนื่องครับ นี่ครับ หรือว่าเราจะสลับ กดมันก็อัดต่อได้เลยครับ เออ ผมว่ามันเจ๋งตรงนี้ครับ นี่ครับ เจ๋งมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะพอสแล้วก็ ผมจะรออาหารนะครับ อ่ะโอเค มาแล้วครับหมุนเลยครับ หมุนช้าๆดิโอ้โห หมุนช้าๆดิครับ มา มาแล้วครับของ อ่าปังเย็นของเราครับ หน้าตาดีเชียวนะครับ โอเคโอเค เอาเลยครับ เดี๋ยวจะจะลองชิมครับ หน้าตาดีมากๆเป็นไงครับ
ปังเย็นนมชมพูแบบหวานน้อย ดี
ดีใช่ไหมครับ อ่าโอเคครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต สลับมา กล้องหน้าหน่อย ก็คือตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเราสามารถถ่ายไปแล้วก็ สลับครับ สลับกล้องหน้ากล้องหลังได้นะครับ เออ มันมันดีตรงนี้ครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดโหมดเอ่อการสั่นนะครับ มันจะไม่สามารถซูมวิดีโอได้ครับ มันจะไม่ให้ครับ เนี่ยครับ เวลาผมกดมันบอกว่าไม่สามารถซูมได้ครับในโหมดนี้นะครับ จริงๆมันก็โอเคครับ เวลาเราถือแบบเดินนะครับ มันก็นิ่งอยู่นะแบบเนี้ย นี่ครับ อ่าโอเคครับ ใครอยากจะมาเกาะเกร็ดครับ แวะมาที่ร้านนี้ได้ครับ สายน้ำคาเฟ่นะครับ อยู่ซ้ายมือครับ เดินเข้ามาก็อยู่ซ้ายมือเลยครับ สีขาวๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปครับ